แม่นะครับ ได้แนะนำให้ผมใส่ชุด ผมก็ความรู้สึกตอนแรกเลยเกี่ยวกับชุดนะครับ ชุดอะไรเนาะที่ทำให้เราใส่แล้วสุขภาพดีแล้วก็ เอ่อ ใส่แล้วไม่ปวดหลังอะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าแม่ แนะนำมาให้ผมมาใส่ชุด ผมก็เกิด ข้อคิดต่างๆนะครับ ว่าชุดนี้ใส่แล้วดีหรือเปล่า ใส่แล้วมันเป็นยังไง ใส่แล้วมันจะเกิดผลอะไรต่อร่างกายครับ คือผมจะเล่าความประวัติความเป็นมาก่อน ก่อนที่จะมาใส่มาใส่ชุดนะครับ ผมได้ประสบอุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซี่โครงหักไปสี่ซี่ แล้วก็เจาะปอดนะครับ แล้วก็มีอาการปวดหลัง อย่างรุนแรงรักษา ตอนนั้นคือผมรับราชการเป็นทหารอยู่ครับ ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ครับ ผมก็ต้องลาออกมาเพราะว่าได้ประสบอุบัติเหตุต้องมารักษาสุขภาพร่างกายครับ แล้วก็ได้มาเจอชุด ใส่ปุ๊บ โอ้เหมือนกับสวรรค์ ส่งชุดมาโปรดเลยครับ เพราะว่าได้ เอ่อสุขภาพ ดีขึ้น การปวดหลังเนี่ยหายไปเลยครับ คือ ไม่ได้ไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าดีขึ้นดีขึ้นจนทุกวันนี้ครับ เกิดการรักชุดมากไม่อยากจะถอดเลยครับ ใส่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถอดเฉพาะตอนอาบน้ำนะครับ ชุด แล้วครอบครัวผมก็ได้ใส่ทุกคนนะครับ มีคุณพ่อก็ใส่คุณแม่ คือคุณแม่มีหลายชุดมาก คุณแม่ต้องเป็นคนแนะนำเลยครับ เป็น คือพูดภาษาใต้คือผู้บงการเลยครับ <laughs> รักชุดนะครับ ทุกคนนะครับ ครับ คุณแม่ผมครับ
คุณแม่ใส่โชว์ตัวหน่อยครับ
คือว่า
โอ้โห
ครับ ผมก็ต้องขอกราบพระคุณคุณแม่นะครับ ที่ว่าได้แนะนำชุด เขาเรียกว่าชุดจากสวรรค์เลยครับ เรียกว่าสุดใส่ให้ผมได้ใส่จนว่ามีสุขภาพดีจนทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ จากที่ว่าผมได้ เข้ากิจกรรม Summit แล้วก็ไปอบรมกิจกรรม เอส เอส ที นะครับ จึงมีไฟมีฝันมีเป้าหมาย แล้วก็ มีความมุ่งมั่นทำให้แม่เป็นซุปเปอร์แน่นอนนะครับ ใน
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม